ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ทาง Facebook นะคะ วันนี้บุ๊กก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเนาะ ก็มาส่งเพื่อนๆ เข้านอนกันนะคะ ตอนนี้บุ๊กก็อยู่ห้องเนาะ ดึกมากแล้วอย่านอนดึกกันนะ เดี๋ยวขอบตาจะช้ำเอาเหมือนบู บูนอนดึกทุกวันค่ะ แล้วขอบตาก็ช้ำด้วย วันนี้ใส่ชุดลายเสือ <laughs> เป็นเสือสาว <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ยังไงอย่านอนดึกกันมากนะคะ ก่อนนอนก็ ห่มผ้าด้วยนะ อากาศมันเย็นเดี๋ยวจะไม่สบายเอา ไปละฝันดี คิดถึงกันบ้างนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ กดไลค์ให้ด้วยนะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไปละ ฝันดีกันทุกคนนะคะ